อันดิน กดซีตามมาเลย ตามมาเลยครับผม อืม
ไม่เต็มแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผมแค่ลบเกมนี่
โอเค
แล้วก็พอที่อะไรอยู่ในโทรศัพท์นะนี่ขอต้องลบเกมถ้าไม่งั้นวิดีโอเต็ม
<laughs>
ไม่งั้นต้องลบเกมออกก่อนถ้าไม่งั้นวิดีโอเต็ม
ใช่ครับ
มันก็ทำให้เรากดถ่ายวิดีโอไม่ได้
ถูกต้อง
ได้ครับ ไอ้แต่ก็ปุ๊บปุ๊บให้เจ้าจ๋อฟัง
ครับ
นะครับรถไถฟอร์ดเขาเคลียร์
ใช่ครับทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่
กับกัดน้ำป่าด้วยไหม
อืมใช่
กับไอ้แต่กับทำอะไรตรงนี้ที่ดินอีก
ก็จะมีคนมาอยู่แถวนี้จะทำเป็นที่ปฏิบัติธรรม
ใช่ ไอ้ได้เป็นสร้างงานค้าหรอก
ใช่
กับไอ้ดูรถทัวร์ไปสวนคนนั้นดูสิไม่ใช่ดวงจอย ฟอร์ดหกหนึ่งศูนย์ครับ ของมึงเสียงทองเสียงทองก็จะเบา ของน้าผู้ใหญ่หญิงก็จะดังขึ้น แต่คนนั้นเท่ากัน รถไถฟอร์ดเคลียร์ครับ ก่อนว่าจะให้มีสองคันน่ะนี่แต่ก่อนแต่ก่อนเขามีสองคันกับฟอร์ดคนศูนย์กับฟอร์ดพันเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้ ลูกมือเขาไม่สบาย แล้วกับเมื่อกี้ดูมือเขาไม่สบาย ลุงไปแต่เปลี่ยนผาเจ็ดครับ กดแป๊บครับผมผมผมศูนย์ กดผิด
โอเคถ่ายสุดท้ายไปยัง
อ๋อผมใกล้อีกสี่นาทีครับ อ่าได้ครับ
โอเค
สี่นาทีครับ